ในขณะนั้น กระทรวงศึกษาธิการ วัฒนธรรม กีฬา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของญี่ปุ่น ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร ไม่รู้เลยว่าสมาชิกของทีมสำรวจทางวิทยาศาสตร์2ทีม พร้อมด้วยลูกเรือของเรือตัดน้ำแข็งขนาดใหญ่เพียงลำเดียว ได้กลายเป็นลูกน้องของวูโบหลินไปแล้ว นับตั้งแต่พวกเขาทราบว่าเรือวิจัยเดินทางถึงทวีปแอนตาร์กติกาอย่างปลอดภัย พวกเขาก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับสถานการณ์ของทีมวิจัยมากนัก เพราะทีมกำลังปฏิบัติภารกิจตามปกติ และพวกเขาคิดว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้จะดำเนินการส่งมอบบุคลากรและอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างราบรื่นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า 3 วันต่อมา เมื่อทักษะภาษาจีนของสมาชิกทีมวิจัยเหล่านี้พัฒนาขึ้นอย่างมาก กระทรวงศึกษาธิการ วัฒนธรรม กีฬา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ก็ได้รับข้อความจากเรือวิจัยลำนั้น เรือวิจัยประสบปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้อง และจำเป็นต้องได้รับการตรวจสอบและซ่อมแซมณจุดเกิดเหตุ ก่อนที่จะสามารถเริ่มเดินทางกลับได้ เจ้าหน้าที่จากกระทรวงศึกษาธิการ วัฒนธรรม กีฬา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ต่างงุนงงเล็กน้อย เรือวิจัยลำใหม่เอี่ยมจะเสียทันทีที่มาถึงทวีปแอนตาร์กติกาได้อย่างไร โดยปกติแล้ว ความเสียหายทางกลไกเล็กน้อย จะไม่ส่งผลกระทบต่อการเดินเรือตามปกติ และจะได้รับการซ่อมแซมระหว่างการเดินทาง แต่ตอนนี้เรือกลับหยุดนิ่งโดยสิ้นเชิง และจะต้องได้รับการซ่อมแซมที่ทวีปแอนตาร์กติกา พวกเขาจึงโทรติดต่อเรือวิจัยทันที โดยแสดงความกังวลใจอย่างมากว่า คุณกล้าที่จะกลับมาก่อนที่ชายฝั่งจะกลายเป็นน้ำแข็งจนเกินขีดจำกัดการทำลายน้ำแข็งหรือไม่ กัปตันมัตสุชิตะเฮกิจิตอบว่า เป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้ โปรดเตรียมการไว้เผื่อเรือวิจัยอาจไม่สามารถกลับมาได้ในฤดูหนาวนี้ กระทรวงศึกษาธิการ วัฒนธรรม กีฬา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เกิดความวุ่นวายขึ้นทันที การทิ้งผู้คนหลายสิบคน และเรือไว้กลางทวีปแอนตาร์กติกา ไม่ถือว่าอันตราย เนื่องจากเรือและสถานีวิจัย มีเสบียงเพียงพอสำหรับคนเหล่านี้ที่จะอยู่ได้จนกว่าจะถึงฤดูร้อนของแอนตาร์กติกา แต่คำถามสำคัญคือ ใครกันที่จะยอมเสียหน้าแบบนั้นได้ แม้ว่าข่าวการออกเดินทางของเรือวิจัยจะไม่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางนัก แต่ก็ได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้สนใจเรื่องขั้วโลก และครอบครัวของทีมวิจัย หากเรือไม่กลับมา และข่าวนี้ไปถึงญี่ปุ่น มันจะเป็นเรื่องน่าอับอายต่อกระทรวงศึกษาธิการ วัฒนธรรม กีฬา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีหรือไม่ และหากข่าวนี้ไปถึงญี่ปุ่น มันจะเป็นเรื่องน่าอับอายต่อวงการวิทยาศาสตร์ของญี่ปุ่นทั้งหมด นี้ไม่ใช่แค่กระทรวงศึกษาธิการ วัฒนธรรม กีฬา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่กังวลมากเกินไปเท่านั้น แต่ยังมีตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อไม่นานมานี้ นักบินอวกาศชาวอเมริกัน2คน ติดอยู่ในอวกาศนานถึง 286 วัน เนื่องจากยาน Starliner ขัดข้อง ทำให้ภารกิจที่วางแผนไว้ 8 วันต้องยุติลง ภาพของนักบินอวกาศคนหนึ่งที่ผอมเหลือแต่กระดูกและหนังทำให้คนทั่วโลกตกใจ และนาซาเกือบเสียหน้า หากเรื่องนี้รั่วไหลออกไป ทั้งกรณีนักบินอวกาศชาวอเมริกันติดอยู่ในอวกาศ และนักวิจัยชาวญี่ปุ่นติดอยู่ในทวีปแอนตาร์กติกา ก็คงจะทำให้กระทรวงศึกษาธิการ วัฒนธรรม กีฬา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีต้องทำงานหนักอย่างแน่นอน แม้ว่าประเพณีเซปุกุ การฆ่าตัวตายตามพิธีกรรม ของบุคคลที่รับผิดชอบหลักต่ออุบัติเหตุโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะ จะไม่เป็นที่นิยมในญี่ปุ่นในปัจจุบันแล้ว แต่ประเพณีการแขวนคอตนเองก็ยังคงมีอยู่ ยาสุฮิโร่ ซาโตะ ผู้รับผิดชอบอุบัติเหตุโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะ รู้ว่าตนเองได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ และในที่สุดก็เลือกที่จะชดใช้ความผิดด้วยการตายของตนเอง หากเกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่ในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับขั้วโลก และก่อให้เกิดเรื่องอื้อฉาวระดับนานาชาติ ผู้รับผิดชอบจะแบกรับความกดดันอย่างน้อย 70-80%แม้ว่าจะไม่มากเท่ากับกรณีของยาสุฮิโร่ ซาโตะก็ตาม ความกดดันจากสาธารณชนนั้น คงเป็นภาระที่หนักเกินกว่าที่คนส่วนใหญ่จะรับไหว ดังนั้นผู้รับผิดชอบจึงเรียกประชุมภายในแบบลับสุดยอด หลังจากหารือกันแล้ว พวกเขาตัดสินใจส่งคำขอให้สมาชิกทีมสำรวจแอนตาร์กติกา และลูกเรือของเรือวิจัย ขอให้พวกเขาบอกครอบครัวว่า พวกเขากำลังปฏิบัติภารกิจวิจัยทางวิทยาศาสตร์ลับในแอนตาร์กติกา และจะไม่สามารถกลับบ้านได้ในระยะเวลาสั้นๆ นอกจากนี้พวกเขายังขอให้พวกเขารักษาเรื่องราวให้สอดคล้องกัน และอย่าพูดถึงว่าเรือเสีย เพื่อเอาใจทุกคนและรับประกันความร่วมมืออย่างเต็มที่ พวกเขาจึงเสนอเงื่อนไขเพิ่มเติมคือ จ่ายค่าจ้างรายวัน 10 เท่า กล่าวคือ หากทุกคนอยู่ต่อในทวีปแอนตาร์กติกาอีก1วันมากกว่าที่วางแผนไว้ พวกเขาจะได้รับค่าจ้าง 10 วันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเดินทางกลับ สมาชิกทีมวิจัยและลูกเรือต่างยอมจำนนต่อวูโบลินอย่างสิ้นเชิง และไม่สนใจเรื่องเงินอีกต่อไป เมื่อวูโบลินขอให้พวกเขาตกลง พวกเขาก็ตกลงทันทีโดยไม่ลังเล ข้อเท็จจริงที่ทุกคนเห็นด้วยอย่างง่ายดายและไม่มีข้อยกเว้นทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ วัฒนธรรม กีฬา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถึงกับหลั่งน้ำตาหลายครั้ง พวกเขาคิดว่านักวิจัยของพวกเขาทุ่มเทที่สุดในโลก เมื่อมั่นใจแล้ว พวกเขาก็ประกาศทันทีว่าญี่ปุ่นจะส่งคณะสำรวจทางวิทยาศาสตร์ในฤดูหนาวที่ใหญ่ที่สุดและยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ไปยังทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งทำให้ประชาชนชาวญี่ปุ่นคิดว่ามีการค้นพบครั้งสำคัญบางอย่างที่ยังไม่สามารถประกาศได้ในขณะนี้ และทุกคนต่างตื่นเต้นกันในโลกออนไลน์ พวกเขาไม่รู้เลยว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของวูโบหลิน เซียนกวางฮั่น